ต่อหรือเปล่าวายยังอยู่เออหน้าฟ้ามาสวยเพื่อนโอ้โหเอาว่ะเพื่อนว่ะ ต่อไปดิเพื่อนมันยังไงต่อหรือเปล่าอือหือหวานเจี๊ยบไปฮะเพื่อนผมโชว์นี้นะ โอ้โห super mega ไปฮะเพื่อนผมเงินรางวัลเจ็ดร้อยกว่านะ
นี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมน้าหมีอีกแล้วนะฮะเพื่อนผมตอนนี้ผมก็อยู่กับหน้าเกมสาวถ้ำนะเพื่อนผมเกมของค่าย พี จี นั่นเองนะเพื่อนผมกับทุนสามร้อยบาทนะฮะเพื่อนผมเราก็มาดูกันนะเพื่อนผมว่าวันนี้นะฮะผมจะทำกำไรให้กับเกมนี้ได้หรือเปล่านะฮะเพื่อนผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็ฝากนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนนะผมที่ผ่านเข้ามาดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อนนะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อนผมไม่พลาดในคลิปต่อไปของผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะเพื่อนนะผมเกมนี้มีให้ซื้อ future ด้วยนะฮะเพื่อนนะฮะโอ้โหผมซื้อไปที่ bet ละหนึ่งบาทนะฮะเพื่อนผมมาดูกันนะฮะเพื่อนนะผมงบน้อยก็สามารถซื้อได้นะเกมนี้นะฮะเพื่อนนะผม เรามาดูกันนะฮะเพื่อนผมซื้อไปที่ bet ละหนึ่งบาทนะฮะเพื่อนผม ซื้อไปที่ห้าสิบบาทนะฮะเพื่อนผมจะคืนทุนทุนหรือเปล่านะฮะเพื่อนนะผม ก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูแล้วนะผมชื่นชอบในการทำคลิปของผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะฮะเพื่อนนะไว้ผมด้วยนะฮะ มาเคมาได้อยู่เพื่อน J มาหรือเปล่าเพื่อนยังไงเออยังได้ J ไปได้ไปต่ออยู่เพื่อน A แถวสามมาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะเพื่อนนะ มาเออมาสวยงามห้าห้าสิบบาทไปเพื่อนต่อหรือเปล่า K เออ K ยังไปต่อเพื่อน Y ยังอยู่อย่างนี้หน้าเขียวจะได้หรือเปล่าเออหน้าฟ้ามายังไงหน้าเขียวต่อหรือเปล่าเออ J มาต่อฮะเพื่อนยังไง ต่อหรือเปล่าโอ้โห มาผมเงินรางวัลนะเพื่อนนะผมสำหรับ super mega นะฮะเพื่อนนะผมโอ้โหเอาว่ะเพื่อนว่ะ ซื้อ bet หนึ่งบาทก็เอาเรื่องอยู่นะฮะเพื่อนนะผม สายทุนน้อยห้ามพลาดนะเพื่อนนะเกมนี้ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะฮะเพื่อนนะ มาสามบาทหกสิบสตางค์ก็เอาดิเพื่อนมาต่อหรือเปล่าโอ้โห มาขออีกสักโชว์หนึ่งได้ปะโอ้โหโอเคครับผมก็เงินรวมมานะฮะเพื่อนนะผมก็ แปดสิบสี่บาทนะกำไรสามสิบ สี่บาทนะเพื่อนผมจริงๆเกมนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะเพื่อนนะผมเพราะว่ามันก็มีโอกาสคอมโบนอกอยู่นะฮะเพื่อนนะ แนะนำให้หมุนหาเองดีกว่านะฮะเพื่อนนะ มาเดี๋ยวขอจะเปิดเทอร์โบแล้วกันนะฮะเพื่อนนะ มาดูกันนะเพื่อนนะทุนสามร้อยนะฮะเพื่อนนะผม ทุนเข้ามาน้อยๆฮะเพื่อนนะผมไม่ต้องฝากเยอะนะทุนหลักร้อยกำลังดีนะฮะเพื่อนนะผม เล่นเล่นพอได้อยู่นะฮะเพื่อนนะทุนหลักร้อยนะฮะมายังไงอื้อหือวายยังอยู่อย่างนี้ไปดิเพื่อนมา ต่อหรือเปล่าวายยังอยู่เออหน้าฟ้ามาสวยเพื่อนโอ้โหเอาว่ะเพื่อนว่ะ ต่อไปดิเพื่อนมันยังไงต่อหรือเปล่าอือหือหวานเจี๊ยบไปฮะเพื่อนผมโชว์นี้นะ โอ้โห super mega ไปฮะเพื่อนผมเงินรางวัลเจ็ดร้อยกว่านะฮะเพื่อนนะผมโอ้โห เอาดิฮะมาแบบนี้มาสวยงามล้างหน้ากระดานไปอย่างนี้ยังไง ต่อหรือเปล่าโอ้โหสิบแถวสามไม่มาเพื่อนถ้ามานี่สวยเลยนะ มา วันนี้ผมเล่นแค่แป๊บเดียวนะฮะเพื่อนนะผมกำไรผมมาเจ็ดร้อยแล้วนะฮะเพื่อนนะผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาแล้วอยากเล่นอยากตามยังไงก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะเพื่อนนะผมอยากรู้ว่าผมเล่นอยู่ค่ายไหนยังไงก็อ่ะตามไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะเพื่อนนะ โอ้โหมาดิฮะ โอ้โหมาฮะเพื่อนมาเออสิบมาต่อไปเพื่อน มาวายยังได้อยู่นะเขียวไปต่อเพื่อนยังไงสิบมาหรือเปล่าอือหือไม่ได้ฮะเพื่อนนะผม มาเออฟรีผม มีลุ้นได้เข้า free spin ให้ด้วยนะฮะเพื่อนนะมันจะเข้าหรือเปล่าเออได้เรียบร้อยเพื่อนเข้าไปเป็นเรียบร้อยนะฮะเพื่อนนะผม โอ้โหมาโอ้โหแถมมาให้อีกหนึ่งตัวฮะเพื่อนยังไง โอ้โหจริงๆเกมนี้ใช้แค่สี่ตัวนะเพื่อนนะผมนี่มาห้าตัวผมเอาเรื่องอยู่ว่ะเพื่อนว่ะ โอเคครับผมติดมาที่สิบสองหมุนนะฮะเพื่อนนะผมมีโอกาสได้แยกย้ายใน free game รอบนี้หรือเปล่าฮะเพื่อนมา ดูกันนะฮะเพื่อนนะ อันนี้เข้าเองนะฮะเพื่อนผมเมื่อกี้ซื้อนะฮะเพื่อนนะ มาเคต่อเพื่อนยังไง ต่อหรือเปล่าผมบอกเลยว่าเกมนี้ถ้า combo ไหลดีนะฮะเพื่อนผมมีโอกาสแบบเออแยกย้ายใน free game เดียวแน่นอนนะฮะเพื่อนนะ โอ้โหดูดูดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดนะเพื่อนนะ ถึงร้อยหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห เกลือว่ะเพื่อนว่ะใน free game นะฮะเพื่อนนะโอ้โหมาเจได้อยู่เพื่อน มาโอ้โหมีโอกาสมาในฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อนฟรีในฟรีมาหรือเปล่าเพื่อน ถ้ามานี่บอกเลยนะว่าเอาอืมมีโอกาสได้ลุ้นอยู่เพื่อนวายยังอยู่ขอหน้าเขียวแถวแรกก็ได้มา หน้าเขียวแถวแรกมาให้หน่อยเถอะอืมไม่ได้ฮะเพื่อนนะผมโอ้โห ยังไงครับผมไม่ถึงร้อยนะเพื่อนนะ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดผมเพื่อนฮะ เรียบร้อยฮะเพื่อนนะผมโอเคเงินรวมสิบสอง free spin นะฮะเมื่อรับมาเงินรางวัลมาที่หนึ่งร้อยสามบาทนะฮะเพื่อนนะผมมา ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะฮะเพื่อนนะผมตอนนี้ผมมาทุนมาสามร้อยนะเพื่อนกำไรมา แปดร้อยห้าสิบสามบาทนะฮะเพื่อนผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะเพื่อนนะถ้าเล่นแบบไม่โลภมากนะเพื่อนนะผมก็ประมาณนี้ก็พอได้แล้วนะฮะ แต่ผมขอไปต่อแล้วกันนะฮะเพื่อนนะผมอ่ะ มาลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเพื่อนนะผมถือว่าเอากำไรมาเล่นโชว์เพื่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนฮะ มาเออเคมาต่อไปห้าสิบสี่บาทวายยังอยู่ยังไงต่อไปดิเพื่อนเออ combo ต่อหรือเปล่ามาเออวายยังอยู่เพื่อนเออ วายมาอย่างนี้ก็โอเคไปที่ผมคิวต่อเพื่อนยังไงสิบมาหรือเปล่าอือไม่ได้ฮะเพื่อนฮะ อือหือได้เพื่อนเออนี่ดิเพื่อนทั้งหน้ากระดานไปอือหือสี่ร้อยสิบแปดบาทเพื่อนเอาต่อไปสวยงามยังไงโอ้โห มาเพื่อนนะผม super mega ไปนะฮะเพื่อนผมสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะฮะเพื่อนนะเงินรางวัลฮะ โอ้โหวายมาอย่างสวยเพื่อนนะบอกเลยว่าแถวถ้าแถวสองไหลเคมานี่เอาเรื่องเลยนะล้างหน้ากระดานไปอีกรอบนึงเลยนะเพื่อนนะ แต่ไม่เป็นไรผมไปกันต่อฮะเพื่อน เออมายังไงต่อหรือเปล่าเพื่อนมาเอาหวานหรือเปล่าอือหือ มาดิฮะมาดิฮะเพื่อนฮะ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะเพื่อนนะ ผมกล่าวกล่าวกำไรขึ้นสักสองพันนะเพื่อนนะผมไม่รู้ว่าเออจะไปรอดหรือเปล่านะฮะเออมาครับผม free game bet ละห้าบาทนะเพื่อนรอบนี้ฮะ ไปกัน ขอแค่แค้นแล้วกันนะเพื่อนเออมาเอมายังไงต่อหรือเปล่าเพื่อน เออได้อยู่เพื่อนวายยังอยู่ยังไงยังไงก็ได้ดอกนี้เออมา อือหือคิวต่อผมว่ายังไงหน้าแดงมาหรือเปล่าวายยังได้อยู่เพื่อนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเย็ดเคมาว่ะ โอเคครับผมรอบนี้ฮะเพื่อนมาแล้วโชว์แรกฮะเพื่อนผม super mega ไปสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะเพื่อนนะผมโอ้โห มาไปต่อผมแปดรอบสุดท้ายนะฮะเพื่อนนะผม โอ้เอาว่ะเพื่อนว่ะ มาไปที่ผมสามร้อยแปดสิบสี่บาทนะเพื่อน combo ต่อไปหรือเปล่าอือหือไม่ได้ฮะเพื่อนนะผม ก็ปิดเงิน super mega ไปนะฮะเพื่อนนะผม โอ้โหเงียบแล้วเย็ดเค เงียบแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย รอบสุดท้ายยังไงอือไม่ถึงพันนะฮะเพื่อนผมโอเคผมเงินรวมมาที่แปดร้อยสี่สิบสองบาทนะฮะเพื่อนนะผม จริงๆกำไรผมก็ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะฮะเพื่อนนะผมผมว่า ผมพอแล้วกันนะเพื่อนนะผมเพราะว่า คุณผมมาแค่ สามร้อยนะฮะเพื่อนผมกำไรมา สองพันหนึ่งร้อย บาทก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะผมมาเล่นแค่แป๊บเดียวนะเพื่อนนะเป็นอีกหนึ่งเกมนะเพื่อนผมที่ที่ จ่ายดีนะเพื่อนผมไม่แพ้เกมอื่นใดนะเพื่อนนะผม สำหรับใครที่สนใจนะเพื่อนผมอยากจะ ตามผมเข้ามาเล่นนะฮะเพื่อนผมก็ตามไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะเพื่อนผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนผมเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะฮะ